สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอเจี๊ยบไพ่ทาโร่นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็จะเป็นการทำนายแนวทางดวงชะตา ของชาวนักษัตรปีชวดนะคะ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หรือ สองพันยี่สิบห้า นะคะ ขอให้ดูเพื่อเป็นแนวทางเพราะว่าเป็นการทำนายแบบภาพลักษณ์โดยรวมนะคะ ขอให้ดูเพื่อเป็นแนวทางและไกด์ไลน์ในการดำเนินชีวิตนะคะ ก่อนอื่นก็ต้องขอกราบสวัสดีเพื่อนๆ และก็ชาว เอฟ ซี ทุกท่านที่เป็นกำลังใจติดตามแม่หมอมาตลอดนะคะ ก็ขออำนวยอวยพรให้ปีใหม่นี้มีแต่ความสุขมีแต่ความโชคดีนะคะ ไม่ว่าจะคิดจะทำสิ่งใดก็ขอให้สุขสมปรารถนาทุกประการนะคะ ประสบความสำเร็จมีเงินมีทองมีโชคลาภเข้ามานะคะ เป็นกอบเป็นกำและขอให้มีสุขภาพทั้งกายแล้วก็ใจที่แข็งแรงตลอดไป สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้นะคะ อันนี้เราก็มาดูกันเลยดีกว่าว่าชีวิตของคุณในปีนี้จะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง ชาวปีชวดหรือว่าคนที่เกิดปีหนูนะคะ เราก็มาดูไพ่กันก่อนว่าคุณได้ไพ่อะไรบ้างนะคะ ไพ่ใบแรกของคุณได้พระราชาถือไม้เท้าเจ็ดถ้วย หนึ่งถ้วย พระราชินีถือถ้วย แปดดาบ เก้าเหรียญ เก้าดาบ อัศวินถือไม้เท้า เดอะซัน เทมเพอเรนซ์ สี่เหรียญ หกถ้วย แล้วก็ไพ่สรุปของคุณห้าไม้เท้านะคะ เราก็มาดูเกี่ยวกับชีวิตโดยทั่วไปนะคะว่าเป็นเช่นไรชาวปีชวดนะคะ ชีวิตโดยทั่วไปของคนส่วนใหญ่นะ คุณจะเป็นคนที่สู้ชีวิตนะคะ ปากกัดตีนถีบ มีความมุ่งมั่นทะเยอทะยาน มีความคาดหวังสูง เป็นคนยอมหักแต่ไม่ยอมงอนะคะ ไม่ง้อใครแล้วก็พึ่งพาใครไม่ได้ ชีวิตส่วนใหญ่นะ พบแต่ความวุ่นวาย แต่คุณจะเป็นคนที่ใจแข็งใจสู้ แล้วก็ไม่ท้อนะคะ ลักษณะคุณเป็นคนที่เข้มแข็ง แล้วก็ไม่ย่อท้อนะคะ มีความอดทนอดกลั้น ส่วนเรื่องความรักนะคะ ความรักคุณเป็นคนมีเสน่ห์นะคะ ต่อเพศตรงข้าม แต่ความรักมักไม่จีรังยั่งยืนนะคะ คุณทุ่มเททั้งกายแล้วก็ใจ แต่สิ่งที่ได้รับคือความขมขื่น แต่คุณก็เลือกที่จะค้นหาความรักแท้หรือว่ารักใหม่ๆต่อไปนะคะ คุณหวังว่าสักวันจะต้องมีใครสักคนที่รักคุณจริง และหมดใจนะคะ อยู่ดูแลคุณตลอดไปนะคะ ถือว่าใจคุณยอดเยี่ยมนะ เกี่ยวกับความรักนะคะ คุณรักใครคุณทุ่มเทเต็มที่นะคะ แต่อันนี้มาดูซิว่า ไพ่ทาโร่นะคะ ในตำแหน่งตัวตนของคุณเป็นเช่นไรนะคะ เราก็เริ่มจากตำแหน่งตัวตนของคุณได้ พระราชาถือไม้เท้า ถือว่าได้ไพ่ที่ดีอยู่นะคะ พระราชา พระราชาถือไม้เท้าเนี่ย ชีวิตของคุณปีนี้มีความมั่นคงมากขึ้นนะคะ มีคนช่วยเหลือแนะนำสนับสนุนนะคะ เพราะว่าเป็นไพ่ที่ดีนะ มีอำนาจ มีวาสนา มีบารมีเกิดขึ้นนะคะ หรือมีคนช่วยเหลือเกื้อกูลนะคะ ไพ่ใบนี้นะคะ มีความมั่นคงมากมากขึ้น ที่ผ่านมาอาจจะมีบ้างเหมือนกับชีวิตอาจจะไม่ค่อยดี แต่ปีนี้เริ่มมีสิ่งดีๆเกิดขึ้น มีความหวังอย่างที่คุณต้องการนะคะ ถือว่าใช้ได้นะ แต่สิ่งที่คุณกังวลใจอยู่ก็คือเรื่องเกี่ยวกับความรักแล้วก็การเงินการทองนะคะ มองว่าคุณยังมีปัญหาหลายๆอย่างตามมานะ ลักษณะว่ายังมีปัญหาอยู่ เพราะว่าไพ่สรุปคุณได้ห้าไม้เท้านะคะ ยังมีความว้าวุ่นใจ และความรักก็ยังไม่ลงตัวเท่าไหร่นะคะ แต่ถือว่าไพ่ของคุณเริ่มดีแล้วนะคะ เพราะว่ามีไพ่เดอะซัน ในตำแหน่งความสุขความสมหวังนะคะ แต่นี้มาดูเกี่ยวกับเรื่องการงานนะคะ ดูซิว่าการงานของคุณในปีนี้เป็นเช่นไรนะคะ การงานของคุณ Temperance ได้ไพ่เกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงนะคะ พระราชาถือไม้เท้าในตำแหน่งตัวตนของคุณ แล้วก็ห้าไม้เท้านะคะ อัศวินถือไม้เท้าถือว่างานของคุณมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ มีคนเข้ามาวุ่นวายนะ หรือในปีนี้คุณมีเกณฑ์การโยกย้ายเปลี่ยนแปลงหน้าที่ตำแหน่งการงาน มีงานใหม่เข้ามานะคะ เป็นงานที่คุณต้องสู้นะคะ หรือว่าเกี่ยวกับการเดินทางตลอดในปีนี้นะคะ บางคนมีเกณฑ์การเดินทางบ่อยเกี่ยวกับเรื่องงานนะคะ ติดต่อประสานงานก็มีความเป็นไปได้นะ อาจจะมีปัญหาบ้าง มีความวุ่นวายบ้าง แต่ถือว่างานของคุณก็มีความมั่นคงพอสมควรนะคะ เปลี่ยนร้ายกลายเป็นดี เป็นการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีนะคะ มีงานใหม่ๆ โปรเจกต์ใหม่ๆเข้ามานะคะ เพราะว่าบางคนปีนี้ลักษณะมองว่ากำลังมองหางานใหม่ๆนะคะ หรือว่าต้องการลงทุนกิจการเป็นของตัวเองนะ ก็จะมีคนแนะนำชักชวนไปทำงานด้วย งานเดินเงินดี มีโอกาสเกี่ยวกับงานเข้ามาหลายทางนะคะ บางคนทำงานหลายที่ มีงานพิเศษ รายได้ดีก็เหมือนกับว่ารายได้ก็ดีแล้วก็ได้เยอะด้วยนะคะ ถือว่าเป็นโอกาสทองของคุณเลยเกี่ยวกับงานนะคะ เป็นหนึ่งไม่เป็นสองรองใคร เป็นโอกาสทองสำหรับคุณเลยในปีนี้นะคะ เกี่ยวกับงานนะคะ บางคนมีภาระรับผิดชอบเกี่ยวกับงานเยอะ งานอาจจะวุ่นวายบ้างเกี่ยวกับบริวารลูกน้องนะคะ ความคิดเห็นต่างๆ อาจจะไม่ตรงกัน เคลียร์งานไม่เรียบร้อยหรือว่าเคลียร์งานไม่ลงตัวนะคะ แต่ขอให้คุณใจเย็นๆนะเกี่ยวกับงานนะคะ ปัญหาเรื่องงานจะสามารถผ่านไปได้หรือว่าสามารถเคลียร์ได้ แล้วก็สามารถคลี่คลายได้ด้วยดีนะคะ คุณต้องใช้สติปัญญาความสามารถให้เต็มที่นะ งานคุณถือว่าโชคดีแล้วนะคะ ไม่ว่าคุณจะลงทุนค้าขายเปิดกิจการหรือว่าทำธุรกิจของตัวเอง ถือว่าปีนี้สามารถทำได้และก็ดีด้วยนะคะ ขอเพียงแค่ว่าคุณต้องใจเย็นๆ ใช้สติ ใช้ความรู้ความสามารถของคุณนะคะ คุณเป็นคนฉลาดสามารถแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าได้เป็นอย่างดีนะคะ คุณจะประสบความสำเร็จด้วยตัวของคุณเอง เพราะว่าคุณกล้าคิดกล้าทำกล้าตัดสินใจ ความสำเร็จอยู่เพียงแค่เอื้อมนะคะ ยังไงแม่หมอก็ยินดีแล้วก็ดีใจด้วยนะคะ ส่วนคนที่เกี่ยวกับ ราชการ หรือว่าการสอบแข่งขัน ต้องการเดินทางไปต่างประเทศปีนี้ โชคช่วยนะคะ มีโอกาสที่ดีนะ เพราะว่าเหมือนมีการเริ่มต้นใหม่ที่ดีนะคะ เห็นไหม มีการเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับหน้าที่การงาน ก็แสดงว่าได้ดีนะคะ หรือสอบแข่งขันก็มีโอกาสได้นะคะ ได้รับข่าวดี เข้ามานะคะ เพราะว่าความสุขความสมหวังได้เดอะซันเป็นไพ่ที่ดีที่สุดในสำรับนะคะ มีความมั่นคงเกี่ยวกับงานนะคะ มีคนช่วยเหลือผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนเป็นอย่างดี การเดินทางก็ มีความสุขปลอดภัยนะคะ ราบรื่น และบางคนก็มีโอกาสไปเติบโตต่างประเทศนะคะ มีงานที่ดีในต่างประเทศแล้วก็อาจจะเก็บเงินเก็บทองได้เป็นกอบเป็นกำนะคะ ถือว่าโชคดีมากๆนะเกี่ยวกับงานของคุณนะคะ ไม่มีอะไรที่น่าเป็นห่วง แม่หมอก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ส่วนข้อควรระวังหรือคำเตือนในปีนี้นะคะ ก็เตือนว่าให้ระวังการใช้จ่ายเกินตัวนะคะ มีการเปลี่ยนแปลงในชีวิตแบบกระทันหัน เช่นย้ายที่อยู่ ย้ายงาน เดินทางไกล หรือชีวิต ยังต้องรับมือกับความวุ่นวาย แต่ปัญหาทุกปัญหาเดี๋ยวมันก็ผ่านไปนะคะ เพราะว่าคุณมีความกังวลใจเกี่ยวกับเรื่องเงินนะคะ เงินอาจจะ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่หรือว่ามีค่าใช้จ่ายเยอะนะคะ และก็กังวลเรื่องเกี่ยวกับสุขภาพนะคะ มีความทุกข์ในใจค่อนข้างสูงนะ แต่ขอให้คุณพยายามปล่อยวางปลงๆนะคะ แล้วทุกอย่างมันก็จะผ่านไปได้ด้วยดีนะคะ อันนี้เราก็มาดูเรื่องเกี่ยวกับการเงินซิ การเงินโชคลาภความสำเร็จของคุณจะเป็นเช่นไร ในปีนี้เราก็มาดูในตำแหน่งการเงินของคุณนะคะ การเงินของคุณได้ เก้าเหรียญนะคะ แล้วก็สี่เหรียญนะ การเงินของคุณนะ เงินในเดือนนี้ในปีนี้นะคะ การเงินดีไม่ขาดมือนะ มีเงินเป็นก้อนเป็นกำนะคะ มองว่าในหลายคนมีเงินเก็บนะคะ เพราะว่าคุณเริ่มประหยัดแล้วก็อดออมนะคะ เห็นไหม เริ่มประหยัด ค่าใช้จ่ายต่างๆที่ไม่จำเป็นนะคะ ลด ลดค่าใช้จ่ายที่ฟุ่มเฟือยหรือไม่ก็ที่ไม่จำเป็นออกนะคะ แล้วก็เก็บเงินแทน คุณก็มีโอกาสมีเงินเป็นก้อนเป็นเศรษฐีเลยก็ว่าได้นะ เพราะว่าเก้าเหรียญนะเป็นคนที่มีเงินมีทอง มีฐานะที่ดี มีความมั่นคงมั่งคั่ง เกี่ยวกับการเงินการทองนะคะ ในปีนี้ถือว่าโชคดีมากๆนะคะ การเงินของคุณในปีนี้ มีความเป็นอยู่สุขสบายมากขึ้นนะคะ เป็นโอกาสที่ดี มีความสุข แต่เพียงแค่ว่าอย่าใช้เงินเปลืองหรือว่า อย่าใช้เงินฟุ่มเฟือยเกินความจำเป็นเท่านั้นนะคะ ปีนี้มีโอกาสที่จะเป็นเศรษฐีหน้าใหม่ หรืออาจจะมีโชคมีลาภแบบฟุกๆเกิดขึ้นนะคะ มีเงินก้อนโตเข้ามา ส่วนเรื่องโชคลาภนะคะ โชคลาภ คุณก็จะได้จากการเดินทาง จากผู้หญิงผอมขาว หรือจาก หรือจากความฝันของคุณนะคะ เพราะว่าคุณเป็นคนฝันแม่นนะ ก็ลองซื้อพอหอมปากหอมคอดูนะคะ เกี่ยวกับโชคลาภนะคะ แม่หมอก็จะให้เลขนำโชคนะคะ เลขนำโชคของคุณในปีนี้มีเลข สอง สอง สี่ หก หนึ่ง ห้า แปด สี่ หนึ่ง เก้า สอง หนึ่ง สาม หก เจ็ด นะคะ เราก็มาดูเกี่ยวกับ โรคภัยไข้เจ็บนะว่า ปีนี้ควรระวังอะไรบ้างเกี่ยวกับโรคภัยไข้เจ็บของคุณนะคะ ได้ไพ่ เก้าดาบนะคะ แล้วก็แปดดาบ โรคภัยไข้เจ็บ ก็ให้ระวังเกี่ยวกับปวดหัวบ่อยๆนะคะ เครียด นอนไม่หลับ หรือไม่ก็เกี่ยวกับไมเกรน ซึมเศร้า ไบโพล่านะคะ หรือบางคนอาจจะเกี่ยวกับกระดูก สายตาไม่ดี โรคเกี่ยวกับระบบเลือด โดนของร้อนของมีคมนะคะ ก็ต้องระวังด้วยนะคะ ระวังเกี่ยวกับของมีคม ของร้อน แมลงสัตว์กัดต่อยต่างๆนะคะ ในบ้านในที่อยู่ที่อาศัยของคุณ คุณเป็นคนที่ค่อนข้างคิดมากนะคะ คุณเป็นคนที่คิดเล็กคิดน้อยอ่ะ เป็นคนที่เก็บความรู้สึกเอาไว้ในใจนะคะ ยังไงก็ขอให้พยายามปลงๆนะ ปล่อยวางได้ก็ปล่อยวางนะคะ คุณจะได้ไม่เครียดไม่คิดมากนะคะ ส่วนสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ควรบูชานะคะ ก็แนะนำว่าให้ไหว้บูชาพระพุทธชินราช หลวงปู่ทวด พระพิฆเนศ แล้วก็ไหว้พระสวดมนต์ถือศีลปฏิบัติ แล้วแต่สะดวกตามวาระโอกาสของคุณนะคะ เพราะว่า บุญกุศลใครทำใครก็ได้นะคะ อันนี้เราก็มาดูเรื่องเกี่ยวกับความรักนะคะ ความรักของคุณว่าเป็นเช่นไร ทั้งคนโสด คนคุยๆ แล้วก็คนที่มีคู่ มีครอบครัวนะคะ ในช่วงนี้ ความรักของคุณ คนโสด ถือว่าโชคดีอยู่นะ ถึงแม้ว่าในตำแหน่ง คู่ครองคุณอาจจะได้แปดดาบนะคะ แต่ แปดดาบคุณก็ยังมีคนเข้ามานะ ตัวคุณเองมากกว่าที่ไม่เปิดใจสำหรับคนโสดนะคะ เพราะว่าที่ผ่านมาคุณอาจจะเคยอกหักผิดหวังนะคะ ถูก ถูกหลอก ถูกโกง หรือว่า เสียใจผิดหวัง หรือยังรักคนเก่าอยู่ ยังรอคอยคนเก่านะคะ คุณมีความกังวลใจเกี่ยวกับคนเก่านะคะ เห็นไหม ยังรักแล้วก็คิดถึงแล้วก็รอคอยเขานะคะ สำหรับคนโสด หรือว่าคนคุยๆกันอยู่อาจจะมีปัญหากันไป เพราะว่าไพ่สรุปมันมีปัญหาความขัดแย้งระหองระแหง ความรักไม่ลงตัวนะคะ หรือ ความเจ้าชู้ ความมีเสน่ห์ของคุณหรือว่าคนรักก็ได้นะคะ มีคนเข้ามา ให้ให้เลือกมากหน้าหลายตานะคะ เห็นไหมมีคนเข้ามาเยอะเลยอ่ะ แสดงว่าคุณก็เป็นคนมีเสน่ห์ มีคนชื่นชอบถูกอกถูกใจ มีเสน่ห์ต่อเพศตรงข้ามนะคะ มีคนเข้ามาอยากจะชิดใกล้นะคะ อยากจะรู้จักนะคะ ก็มีการเปลี่ยนแปลงอยู่นะสำหรับคนโสดนะคะ มีโอกาสได้พบเจอลักษณะเป็นคนธาตุไฟนะคะ แล้วก็ธาตุลมนะคะ ธาตุไฟ ก็เมษสิงห์ธนู ธาตุลมก็เมถุนตุลกุมนะคะ จะเป็นลักษณะคนใจร้อนใจเร็วนะคะ เอาแต่ใจตัวเองคุณก็ต้องเอาใจเขานิดนึงนะสำหรับคนโสดนะคะ หรือไม่ก็ต้องพยายามที่จะเห็นอกเห็นใจกันนะคะ ถ้ามีปัญหาอะไรก็หันหน้าคุยกัน แล้วก็เปิดใจคุยกันจะดีกว่านะคะ ส่วนคนที่มีคู่มีครอบครัวหรือว่ากำลังคุยคุยกันอยู่ในช่วงนี้เป็นอย่างไร ได้ไพ่ เก้าโพธิ์ดำนะคะ เก้าโพธิ์ดำก็คือเก้าดาบนะ เห็นไหม ได้เก้าดาบเหมือนกันเลย คุณก็ยังคิดมากเกี่ยวกับคู่หรือว่าคนรักอยู่นะคะ ก็ไม่รู้ว่าคิดมากเรื่องอะไร มีปัญหาอะไรกันที่ไม่ลงตัวหรือไม่เข้าใจกัน ก็มีความเป็นไปได้นะคะ คุณเป็นคนคิดเล็กคิดน้อยก็อย่างที่บอกนะ แล้วก็ค่อนข้างขี้หึงขี้หวาดระแวงนะคะ ไม่ไว้ใจใครง่ายๆนะคะ แต่มองว่าคุณก็เป็นคนที่มีจิตใจที่เข้มแข็งนะ คุณอดทนอดกลั้นเกี่ยวกับความรักนะคะ เพราะว่าคุณรักเขานะ คุณหวังว่าสักวันความรักจะดีๆ ความรักดีๆก็จะมีเข้ามานะคะ แล้วก็มีแสงสว่างเกี่ยวกับความรักนะคะ คุณยังมีความหวังเพราะได้ไพ่เดอะสตาร์ว่าสักวันคุณจะ มีคู่ที่ดี มีความรักที่ดี แล้วก็อยู่ด้วยกันยั่งยืนยาวนานตลอดไปนะคะ ถึงแม้ว่าจะมีเรื่องหนักอกหนักใจเกี่ยวกับคู่นะ แต่คุณก็ยังรักแล้วก็รอคอยคนรักหรือว่า ยังมีจิตใจที่ผูกพันกับคนรักอยู่นะคะ คุณทำทุกอย่างเพื่อคนรัก เอาอกเอาใจเขาทุกอย่างนะคะ เห็นไหม ไพ่ใบนี้มองว่าในหลายคนน่ะ เอาอกเอาใจคนรักนะคะ ทำทุกอย่างเพื่อคนรักนะคะ แต่คนรักของคุณอาจจะไม่สนใจคุณหรือว่า ไม่ใส่ใจคุณน่ะ แต่คุณก็ไม่สนใจนะ คุณเลือกที่จะเอาใจเขานะคะ เพราะใจคุณรักเขานะคะ หรือคนรักของคุณอาจจะเอาใจคุณก็ได้ แต่คุณไม่สนใจเขา ก็มีความเป็นไปได้ เพราะว่าเกี่ยวกับคู่ความรักสามารถสลับกันได้นะคะ ไม่ฝ่ายใดก็ฝ่ายหนึ่งนะคะ เหมือนกับว่าคู่ของคุณอาจจะ ติดออนไลน์ติดแกมนะคะ ส่วนคุณก็เอาใจเขาเต็มที่นะ ทุ่มเททั้งกายทั้งใจนะคะ หรือคนโสด คุณก็เป็นคนที่มีเสน่ห์เห็นไหม มีเสน่ห์ยั่วยวนนะคะ มีคนหลงไหลได้ปลื้ม อยากกดไลค์กด Love ให้คุณนะคะ กดทั้งรักทั้งไลค์เลยนะคะ ไพ่ปีนี้นะคะ อยากมีคนเข้าหาเยอะเลยนะ ปีนี้มีเสน่ห์มากๆนะคะ หรือคนที่กำลังรอคอยคนรักอยู่นะคะ เขาก็กำลังติดไฟแดงอยู่นะคะ เห็นไหม ต้องใช้เวลานิดนึงนะ มองว่าเขาก็มีโอกาสที่จะกลับมาหาคุณนะคะ เพราะว่าสิ่งที่กังวลใจอยู่คือ คู่คนก่อนหรือว่าคู่เก่า รักเก่านะคะ รักที่คุณยังไม่สามารถลืมได้ คนในอดีตนะคะ เห็นไหม กำลังติดไฟแดงอยู่อ่ะ เขาอาจกำลังจะมาหาคุณก็ได้ หรือว่ากลับมาง้อคืนดีคุณก็ได้นะคะ แต่ต้องใช้เวลานิดนึงนะคะ ยังไงก็ สู้ๆเป็นกำลังใจให้นะเกี่ยวกับความรักนะคะ ยังมีสิ่งดีๆที่รอคุณอยู่นะคะ ขอเพียงแค่ว่าคุณต้องเข้มแข็งทั้งกายและก็ใจ ต้องอยู่ให้ได้ด้วยตัวเองถ้าไม่มีเขา หรือ คุณ ต้องรักตัวเองให้มากๆนะคะ กลับมาดูแลตัวเองให้สวยให้หล่อนะคะ ให้ดูดีนะคะ บอกได้เลยว่ายังไงเขาก็ยังกลับมาหาคุณนะคะ เพราะคุณยังดูดีอยู่เสมอนะ เห็นไหมไพ่สรุปอ่ะไพ่สรุปมาดูไพ่สรุป ความรักของคุณดีนะ เห็นไหมมีหัวใจแดงแจ๋เลยนะคะ มีคนกดไลค์กด Love คุณด้วยนะคะ ทั้งรักทั้งชอบนะคะ ทั้งรักทั้งหลงเลยอ่ะ บอกได้เลย คนโสดมีคน มีคนแอบตกหลุมรักคุณนะคะ เขาอยากรู้จักคุณนะในขณะนี้นะคะ ในปีนี้ ส่วนคนมีคู่มีครอบครัวก็ต้องค่อยเป็นค่อยไปนะคะ เห็นอกเห็นใจกัน หรือก็หันหน้าคุยกัน เปิดใจคุยกันนะคะ ไพ่สรุปปีนี้ก็ต้องระวังเจ็บไข้ได้ป่วยนะคะ ล้มหมอนนอนเสื่อ หรือไม่ก็ให้ระวังของมีคม สัตว์มีพิษนะคะ และปีนี้บางคนก็มีโอกาสที่ดีนะ ได้เข้าคอร์ส หรือว่าได้เข้าประชุม ได้งานใหม่ ได้มีโอกาสใหม่ๆ มีผู้ใหญ่แนะนำสิ่งดีๆให้นะคะ มีคนช่วยเหลือเกื้อกูลอุปถัมภ์ค้ำชูนะคะ ถือว่าโชคดีมากสำหรับปีนี้นะคะ แม่หมอก็ยินดีด้วยสำหรับชาวปีชวดนะคะ ขอให้มีแต่ความสุขในทุกๆคนเลยนะคะ ถ้าชื่นชอบถูกอกถูกใจก็สามารถกดไลค์ กดแชร์ ซับสไครบ์ เพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้กับแม่หมอด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ